กราบนมัสการหลวงตาที่เคารพ กระผมเจริญพระกรรมฐานเริ่มต้นโดยแผ่เมตตาไปทั่วสากลพิภพ แล้วพิจารณาละสังโยชน์สาม มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ แล้วเอาความรู้สึกนึกว่าเราไปภาวนาพระคาถาเงินล้านต่อหน้าพระพักตร์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและหลวงพ่อวัดท่าซุงครับ พอภาวนาได้สักพัก บางครั้งยังไม่ทันภาวนาจบ มันจะรู้สึกไม่รับรู้ถึงกาย แล้วก็ไม่รับรู้ถึงความรู้สึกที่อยู่กับพระท่านครับ มันเหมือนกับหลับฝันไปกับความรู้สึกสบายๆ คำภาวนาหายไป เหมือนกับหลับฝันไปเลยครับ พอรู้สึกตัวก็จะจำไม่ได้ว่าฝันอะไรบ้าง ไม่ทราบว่าแบบนี้กระผมปฏิบัติถูกหรือกำลังผิดทาง ขอหลวงตาเมตตาชี้แนะด้วยครับ
ก็ถูกแล้วล่ะถ้าทำได้อย่างนั้นนะต้องเริ่มในการแผ่เมตตาให้ใจเป็นสุข แล้วก็ตัดสังโยชน์สามละร่างกายขึ้นไปอยู่กับพระ ถ้าใช้คำว่าภาวนาต่อหน้าพระพุทธเจ้าต่อหน้าหลวงพ่อ มันจะกึ่งกึ่งว่าเออขึ้นไปข้างบนแล้วอันที่จริงเนี่ยมันจะใช้อารมณ์ปกติรับธรรมะอย่างเดียวเลย จะไม่มีการภาวนาอะไรข้างบน แต่ว่าถ้าทำได้อย่างนั้นก็แสดงว่าทำแบบครึ่งกำลังกันแล้วกัน ส่วนหนึ่งก็อยู่ในความทรงจำใช้สัญญาสังขารภาวนาได้ แต่ส่วนหนึ่งของใจเนี่ยจะต้องขอรับรู้กระแสวิปัสสนาญาณกระแสญาณอย่างรู้ของครูบาอาจารย์ ให้จิตมันละกิเลสได้ นั่นแหละพอทำไปใจสบายสบายปั๊บถ้าจิตไปถึงปฐมฌานตามที่หลวงพ่อว่าอารมณ์มันก็จะหยุดคิดนะอารมณ์มันจะเสวยความสบายอยู่ตรงนั้นนะจะเป็นความสบายจากตัวสมถะภาวนากึ่งความเป็นทิพย์หรือว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนวิปัสสนาญาณระหว่างใจต่อใจระหว่างญาณอย่างรู้ของครูบาอาจารย์กับใจเราก็ได้ ก็ถูกแล้วล่ะให้ทำอย่างนี้แหละ แต่ว่าเราไม่ไปพูดอวดใครเขา เพราะว่าเรื่องอย่างนี้ถ้าหากเราเป็นในสายของท่านที่ทำสุขวิปัสสโกแท้ๆเนี่ยท่านก็จะแย้งว่ามันทำไม่ได้อย่างนั้นออกนอกปัจจุบันอะไรต่ออะไรกันแล้วแต่และต่างคนต่างคิดไป แต่ให้หนูรู้ว่าถ้าว่าทำถูกแล้วล่ะ ทำไปเรื่อยๆนะ และอธิษฐานว่าระหว่างที่อยู่กับท่านเนี่ยขอให้พระพุทธเจ้าขอให้ครูบาอาจารย์เนี่ยได้โปรดเมตตาสั่งสอนระหว่างใจต่อใจ ระหว่างอารมณ์ต่ออารมณ์ จะไม่เอาสัญญาความจำขึ้นไปใช้ เอาแต่การรู้เข้าไปในใจต่อใจ ถ้าหากกิเลสอะไรความเลวอะไรที่มันก่อใจเราอยู่ขอให้พระคุณครูบาอาจารย์ได้โปรดแนะนำสั่งสอนระหว่างใจต่อใจให้ใจเนี่ยคลายจากกิเลสนั้นโดยอัตโนมัติโดยความเป็นทิพย์เลย แต่ความดีอะไรที่เรายังทำไม่ถึงพร้อมก็ขอให้ท่านสั่งสอนให้ใจเราอิ่มเอิบเบิกบานมั่นคงอยู่ในความดีที่ทำเพิ่มให้ถึงพร้อมนั้นด้วยเถิดทำอย่างนี้ต่อไปก็จะเห็นทางที่ชัดเจนขึ้นจ้ะก็ทำถูกแล้วล่ะไม่ผิดแล้ว